ก็เป็นนักร้องที่ว่าความสามารถมาด ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมพร้อมแล้วหรือยัง ในโรงป่าร้อยเลยกูกันแล้ว ฮะ ไม่ร้อยมึงว่าวิ่งให้โจกเล่นเหรอ หากว่าท่านพร้อมแล้ว ท่านจะได้พบกับ ศิลปินนักร้องที่นิสัยดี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 เหล้าไม่กิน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  ถึงกินแต่ยาไม่สูบสูบสูบ ถึงจะสูบแต่ก็ไม่ขอขอขอ ถึงขอแต่หม้อก็ไม่ตีตีตี เอาหมู่บ้านครอบนะครับ ท่านผู้ชมครับถึงตีแต่เอดก็ไม่เป็นเป็นเป็น ถึงเป็นแต่ไม่ตาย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 โหงโหงโหงกูไอ้ตัวช่วยไม่เกลียดแต่ได้กูเกลียดได้เปรตดู ให้ได้แกมาห้อง ปนี้ตะเละตะตรุด แลกไม่เป็นก็ไม่ต้องเล่นก็ได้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  นี่มึงเข้าใจไหมแต่กูเล่นมึงเข้าใจไหมไม่ ไอ้แก้วคือทำไมจำเป็นมึงหยุดได้ไหมไม่ มึงไม่หยุดใจไหมไม่ จัดแม่แม่มึงแม่ ตอนว่าบายกูนี่กูเจอแบบว่าที่บ้านนั่นตัวดิ คือมึงไม่ต้องเล่นเลยเข้าใจไหมไม่ ผมกับกู ปัดนึง เคยว่ามาอยู่หน้าบ้าน แม่ตั้มขึ้นว้าวว้าวว้าวเคยเรียกมากูไอ้ต้องจัดเปรตเจียเปรตน้อย แม่ตั้มอยู่กูได้กับมาต่อไปนี้ยังแต่มึงกับกูแหละได้ตัวนะ ต่อไปนี้กูจะเล่านิทานให้มึงฟัง แต่นิทานที่กูเล่านี่มีข้อแม้อยู่ว่าจำใจกูเล่าไว้ได้มึงต้องเชื่อตั้งเพ ถ้ามึงไม่เชื่อจะเดี๋ยวกูปรับ50 บาท ต้องเชื่อ ก็ได้ วันนั้นพอดีกูร้อนตัวโยบานนอนไม่หลับตัดสินใจไปอาบน้ำอาบที่ไหน ในคลองอาบน้ำในคลอง คลองนั้นอยู่ไหนกลางเล่ลูก คลองที่ได้อยู่กลางเล่เนี่ยมึงเชื่อไหมหรอ ไม่น่าเชื่อแต่ว่าเชื่อวะ ใช่การเสียเบี้ยกูเลย ลงไปอาบน้ำกวนมึง ไปตึงกูโดดตูมลงไป ลึกมาแต่โดดลงไป500 เมตรได้ คลองแต่ได้แต่ลึกว่าดีเนี่ยมึงเชื่อไหมหรอเชื่อ กูโดดลงไปตึงกูไปพบพญานาคกุ้งหนังเล่นไปกันอยู่โอ้ ออกเลยแกออกเลย พญานาคที่ได้หนังเล่นไปกันออกแล้วอะไร ได้กูเลยเนี่ย มึงไม่เชื่อเชื่อ มาได้กล้องมาเปรตนั้น แต่นี่กูพบพญานาคกุ้งนึกถึงกูเห็นคนหนังเล่นไพ่กันอยู่แล้วตั้งแต่นี้พญานาคนั้นแกหนาไพ่พอดีมึงว่าตัว จักตาให้กู100ใบไม่คลิปเลย อันนู้โอ้แม่โอ้ยใจดีจังเชื่อมาเชื่อ มึงได้แต่ก้องยานาคแต่ในก้องกูไม่มีทาง กูมาโบไหม ทีนี้กว้างตากูยกมางั้นเอาตา กูวันนั้นร้อนอยู่บ้านไม่ไหวแล้ว ตัดสินใจไปอาบน้ำกันเนี่ยอาบที่น้อยในคลอง อยู่น้อยคลองนั้นอยู่กลางที่กู แห้งเดียวกันนี่จ้านะ น้ำมันนะจ้า ไปตึงกูโดด ตูมลงไป ลึกมา500 เมตรได้ แห้งเดียวกันจริงจ้ากูว่า มันเนี่ยกูเห็นน้ำอย่างคนๆอยู่เลยรอยมึงเพิ่งขึ้นลบไปดิ กูลงไปตึงกูบวนปากเลยมันหัวกูกี้ไว้แล้ววันนี้น้ำมันเอาไม่โลก ช่วยตายกู ทีนี้ไม่ความมากูโดดลงไปตึงทีนี้ในคลองนั้นมึงโดดลงไปในคลองไปพบพญานาคกุ้งนั่งเล่นไพ่กันอยู่ ไม่เลิกตีนะ จ้าเล่นอยู่แหละกูลงไปนู้น ห้องติดปั้นนะ ขับหลังเล่นติดปั้นถึงที่นี่กวนเข้าไปเห็นยานาคตัวนั้นกูขอเบียร์แกว่ากูขอว่าผมขอเบียร์สักร้อยสิครับถึงยานาคกันแกเปไปอยู่พอดีแกเจ๊งๆนะเปไปแกเจ๊งๆแกก่อว่ากูป้างก็ปันเนี่ยแกเนี่ยแกก่อเนี่ยป้างก็ปันเนี่ยมึงว่าป่าเนี่ยป้างก็ปันเนี่ยแกเนี่ยปันเนี่ยกูโรแล้วนะ จากว่ามึงไม่เชื่อ